เมื่อวานเราก็ ออกอากาศ ในเรื่องของโพชฌงค์เจ็ดองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้นะคะ ในวันนี้ก็มีหัวข้อดีๆในสุตตมยญาณ ซึ่ง สุตตมยญาณเนี่ยก็เป็นญาณนะคะที่เกิดขึ้นเพราะการฟังธรรม ฟังธรรมแล้วก็เกิดความรู้เกิดความเข้าใจนะคะ ก็เลยทำให้ ได้ ระลึกได้ถึงธรรม ที่ตนเองเคยได้ยินได้ฟังมา ในปัจจุบันอารมณ์ที่กำลังมีสภาพธรรมเหล่านั้นปรากฏอยู่ ก็เลยทำให้ สามารถเข้าใจปัจจุบันอารมณ์ว่าสภาพธรรมนี้ชื่อว่าอะไร นะคะ ซึ่ง การที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยต้องเป็นสุตตะคือฟังคำของพระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ จึงจะทำให้ได้สุตตมยญาณที่ถูกต้อง นั้นเนี่ย ถ้า ผู้ปฏิบัตินั่งไปแล้วก็ซื่อบื้อเฉย ไม่รู้เรื่องเนาะ ไม่รู้ว่าธรรมนี้คืออะไรธรรมนี้คืออะไร นะคะ แสดงว่ายังไม่มีสุตตะนะคะ ยังไม่มีสุตตมยญาณ เพราะว่าสุตตมยญาณเนี่ยจะเป็นญาณ ชื่อว่าญาณเนี่ยเพราะว่า อาจว่ารู้ธรรมนั้นๆ รู้ธรรมนั้นๆก็คือสภาวะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นชื่อว่าปัญญาเนี่ยก็เพราะอาจว่ารู้ชัดก็คือเห็นสภาพธรรมนั้นมันปรากฏจริงๆ อย่างเช่น วิญญาณกำลังปรากฏก็เห็นว่าเนี่ยมันคือวิญญาณ เห็นวิญญาณ แล้วญาณนั้นก็แทงตลอดลงไปในวิญญาณว่านี่คือวิญญาณ มีอาการอย่างนี้ นะคะ ฉะนั้นสภาพธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยก็มีหน้าที่ของตนของตน ในตรงนี้ ทีเนี้ยเวลาที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย ได้เข้าถึงธรรมตรงนั้นเนี่ยจะต้องอาศัย สุตตมยญาณ เมื่ออาศัยสุตตมยญาณนั่นแหละจึงรู้ว่าสภาวะที่กำลังปรากฏเนี้ยคือสภาวะอะไรนะคะ ในหัวข้อสุตตมยญาณอยู่นะคะยังยังเหลืออีกเยอะเลย แต่อาจารย์จะอธิบายเฉพาะหัวข้อที่ พอที่จะเข้าใจได้นะคะ ในตรงนี้ ในสุตตมยญาณเนี่ยก็คือญาณที่ ญาณที่มีมีขึ้นมาได้เนี่ย เพราะว่านะคะเพราะว่ารู้ชัดธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนั้น แล้วรู้ชัดธรรม ที่ได้สดับมาแล้ว ว่าธรรมเหล่านี้นะคะที่ควรทำให้แจ้งเนี่ยญาณตัวนี้จึงชื่อว่าสุตตมยญาณ และสุตตมยญาณเนี่ยก็คือสภาวะของปัญญาเครื่องทรงจำธรรม ที่ได้สดับมาแล้วนะคะเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยบางทีสภาวะมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราก็คิดว่ามันปรากฏขึ้นมาเองแล้วเราเห็นมันแล้วมันอย่างนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย นะคะ มันมีขั้นตอนของสภาพธรรมที่กระบวนการทำงานที่ละเอียดมาก มันมีสภาวะที่ทำหน้าที่แต่ละอย่างแต่ละอย่างอยู่แต่ไม่ใช่เรานะคะ อย่างปัญญาเครื่องทรงจำธรรมที่ได้สดับมาแล้วคือเครื่องรู้ชัดธรรมที่ได้สดับมาแล้วนั้นว่าธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่ง นะคะแห่งความเสื่อมธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความตั้งอยู่ ธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งความวิเศษธรรมเหล่านี้เป็นไปในส่วนชำแรกกิเลสชื่อว่าสุตตมยญาณ นะคะชื่อว่าสุตตมยญาณฉะนั้นเนี่ย ญาณตัวเนี้ยจะเป็นญาณที่ ที่มีสัญญาร่วมด้วยเรียกว่าปัญญาปัญญาเครื่องทรงจำธรรมฉะนั้นอาการจำเนี่ยยังเป็นอาการของสัญญานะคะ คือหมายความว่าปัญญานี้จะเห็นเห็นแล้วเนี่ย เห็นสภาวะนั้นแล้วแต่มีสัญญาเข้าเข้าไปจำเอาสภาวะ นะคะจำเอาสภาวะที่เคยได้ยินได้ฟังมาว่าเอ๊ะเนี่ยสภาวะที่กำลังปรากฏเนี่ย กับสภาวะที่เคยได้ยินได้ฟังมาเนี่ยสภาวะนี้มันเป็นสภาวะเดียวกัน